ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงครับโอ้ยว่าจะมารับตัวแล้วครับ ทดสอบครับทดสอบครับ กระบะดำครับ มิตซูบิชิไซโคน L200 เฮ็ดไปหลายอย่างพอสมควรครับระบบเบรกหัวซักหัวขวมครับ เปลี่ยนไฟชุดปั๊มครับ ปั๊มคลัตช์ปั๊มเบรกโอ้ย ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายครับเอาออกทุกจุดแล้วครับบาทนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างทดสอบให้ดูนะครับ อุ่นของแท้ <laughs> ของแท้ของแท้ อุ่น ออกตัวเด้งครับเบรกจนหัวซักครับ <laughs> ไฟท้ายติดนะครับโอ้รถแรงครับรถเขาแรงจริง ผลเสียงเทอร์โบขึ้นครับ อ่ะเดินไปดูใกล้ๆหน่อยสิ เห็นว่าครับไฟเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับ ไฟท้ายไฟท้าย เอาพาไปยก เครื่องโซ่กันนะ บอยจะฟ้าจะฟ้าไปเอาเครื่องก่อน เอายกดำโซ่ก็ได้ยกดำโชว์หน่อย เฮ้ย สอบอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ <laughs> โดยทีมงานช่างเมาครับซ่อมดูครับทีมงานขาประจำครับ <laughs> ช่างเมาช่างเมา เห็นไหมครับ ควันนิ่มๆนะครับผมมีควันขาวเด้อเบานิ่มได้เลยครับนี่ ปั๊มบรัวบซึมครับ เอาสร้างเมาเบิ้ลเจ้าบากันนะ ควันดำปื้อครับ เปิด เอาเปิดฝากระโปรงโชว์หน่อยสิ รีวิวรอบๆคันนะครับช่วงนี้ นี่ครับนี่ครับเปลี่ยน ปั๊มเบรกครับ หม้อลมเบรกแล้วก็ ชุดคลัตช์ไหมครับนั่น ปั๊มคลัตช์กับปั๊มตัวนี้ไหมครับนี่ เปลี่ยนแบตใหม่ครับถ่าย น้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็นะครับเนี่ย ล่างหม้อน้ำใส่รอเย็นไหมครับเปลี่ยนแบตด้วย โอ้ตรงว่าครับเบรกหัวซักหัวขวมครับไฟหน้าใหม่ครับนี่ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ ครับไฟเลี้ยวครับติดไฟติดทุกดอกแล้วครับไปครับผ่าน ไปทดสอบเปิดไฟเลี้ยวดู เอาไฟเลี้ยวโชว์ไฟเลี้ยวหน่อย เห็นบ่ครับเลี้ยวซ้ายครับติดเด้อ ไล่ไฟเรียบร้อยแล้วครับเอาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เอาไฟหน้าเปิดไฟหน้าหน่อย เปิดไฟเปิดไฟ ของแท้ครับของแท้ พร้อมแล้วครับพร้อมออกสายตาสู่ชาวโลกเรียบร้อย อ่ะฟังอยู่ดู โอ้ยมักแต่ช่วงล่างนะครับ ของเขาดีจริง เบื้องแหนบพี่น้องครับ แหนบ8 เซนครับพี่น้อง ถังน้ำมันเส้าหัวแล้วครับเชื่อมครับนี่ ที่จอดนานๆนะครับเป็นเชื่อมถังมันส่วนใหญ่ครับไม่รั่วแล้วครับ ไม่รั่วไม่ซึมแล้ว หลังเฮ็ดระบบเบรกระบบคลัตช์ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ โอ้ยพร้อมใส่งานแล้วพี่น้องบัดนี้ มาดูภายในนิดนึงนะ กำลังชาร์จแบตอยู่ ภายในนะครับตามสภาพครับ <laughs> ตามสภาพดู เนี่ยให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับข้างล่างมีผุนิดนึงนะครับใต้เบาะใต้เบาะเอาไปอัปเกรดเอาเองเด้อทำให้แค่นี้พอครับ เดี๋ยวเปลืองเยอะ กระจกก็ยังเหลือครับกระจกหน้ากระจกข้าง โอเคนะครับสวัสดีครับ